ดึงยกขึ้นบนตี หยอดทิ้งนิ่มๆ ดีมากผลัก ดี ขึ้นจัดท่าดีๆค่อยตีดีมากขยับ หยอดคุมจังหวะดีมากผลัก ดียกไม้ขึ้นบนโดด ตีขยับหยอดสวย ผลัก ดีขึ้นยืดเน้น ให้ถึงลูกนะไปไม่เข้ามุมนะพี่หน้าขยับ ดี ดี เน้นบนลงล่าง ขยับ ตีไป ตีฝังว่าไม่ต้องกลัวติดเด็ดไม่ต้องกลัวติด ขยับมาพอ ท่านี้ตลอดเลยเนี่ยนะไม่มีขึ้นแค่นี้เลย ยกไม้แล้วขึ้นเปิดอกเลย แล้วแค่นี้เลยอะไรลูกง่ายเราตีให้ยากมันใช้ความเครียดไปมันเหนื่อยยิ่งกินแรง ลูกง่ายเราแค่ดึงจังหวะหยอดมาผมผ่อนมืออย่างนี้เลยแตะอย่างนี้เลยขึ้นมาปั๊บค่อยๆผ่อน ดึงสบายๆดีดนิดเดียวก็ถึงละแค่ดีดนิดเดียวถึงละเนี่ยผลักมันใช้แค่นี้นะสะกิดก็ถึงละ ถึงแล้วนะ เราไม่ต้องไปเครียดแบบจะต้องไปเค้นแบบ กระแทกจนเสียดึง รอหัวลูกดีๆสะกิดนิดเดียว รอสะกิด เดียวถึงละ ไป ไป ดีมากขึ้น ดีค่อยๆดึงค่อยๆดึง ค่อยๆโอ้โหครับผมยกไม่ต้องไปไหนเลย ดีขึ้นมือดีคว่ำมือบนลงล่างทิ้งดี ขึ้นมาคุมจังหวะ ปิดสามเหลี่ยม ขึ้น ดีมากคุมจังหวะไม่ต้องรีบ ดึงไป ดึงปั๊บขึ้นปิดสามเหลี่ยมขึ้น มาตีคุมจังหวะสามเหลี่ยมผลักดีคุมสามเหลี่ยมค่อยๆค่อยๆเลยดีตีสวยมากตีสะกิดดีขึ้น ยกบน ดีนั่นแหละใช้พอดีเลยดีมากดึงดีขยับดีไปใช้พอดีพอดีขึ้นไม่ต้องแรงเยอะโอ้ไม่ดี ไป ดึงไป ดึง ไปพอดีพอดียกสะบัดโอ้เวียนตีแรงก็ได้คะแนนเท่ากัน นะครับใช้ความคมเข้ามา แกลง ขึ้น ดีไป ดึงลงไปนะขยับดี ไป ขึ้น ดีเบาๆสะกิด ดีมากไป ดี ไม่ต้องแรงเลยนะพี่ไม่น่ากลัวไม่แรงพี่ไม่น่าจะออกแรงพอออกแรงปุ๊บลูกเป็นแล้วล้นทันทีเลย เดียวเลยขึ้นมา แค่เลยเบาๆสบายๆไม่เอาเยอะไปออกแรงเยอะไปบนลงล่างเท่านั้นขึ้นมา แค่แหละยกไม้มือขึ้นมาสะบัดมือลง ไป ดี ไป มายังใช้ตัวเยอะสบายๆเน้นเฉพาะตอนตีเอา ดี ขึ้นเบาๆสะบัด ดึงดี ดึงดี ดี เห็นไหม ทำไมแรงอ่ะ ทำไมแรงอ่ะ แรงกว่าที่นั่งง้างจะเอาแรงเมื่อกี้อีกเห็นไหม ยืนใหม่ เนี่ย ก็ตีแค่นี้เองนะจริงๆแล้วอ่ะ แค่นั้นแหละเดินขึ้นมาค่อยๆไม่เอาใช้แรงเยอะไปขึ้นมามืออย่างเดียวเลย ดีขยับมาเดินเคลื่อนตัวด้วยพอถ้าเกิดข้อเสียของเวลาเรายืนตีอย่างเงี้ย ปั้งน้ำหนักตัวจะไม่ถ่ายตามพอเราตีอย่างเงี้ยแล้วออกเหมือนกันเนี่ยน้ำหนักตัวถ่ายตามเดินยังได้เลยครับเดินเบาๆเลย แค่นี้เอง เนี่ยขึ้นจะตีแรงแล้วก็แค่นี้เอง ไม่มีคะแนนความไอ้นี่มืออย่างเดียวเลย ดึงไปไม่ต้องตั้งใจเยอะ ดึง ขยับ คุมไป คุมไม่ต้องตั้งใจเยอะ ขึ้น ดีคุม ไปคุม ไป ปั๊บเปลี่ยนทาง ดีขยับมา ดึงไป ดึงไปเปลี่ยนทาง ดีไป ดึงไป ดึงเปลี่ยนทาง ขึ้น ดีไป เนี่ยตี13 14ลูกไม่เหนื่อย หลวมๆไป ดึงหลวมๆขึ้นปิดสามเหลี่ยมไปไม่คม ไปดึง ไปปิดสามเหลี่ยม ดีคุมค่อยๆใจเย็นค่อยๆดีไปค่อยๆดึงดีมากนะแค่นั้นแหละไม่ต้องแรงเลย ดึงเปลี่ยนทางกระจายแล้วขยับขึ้น ดีขยับไปดึงคุมไปคุมไปเปลี่ยนทางค่อยๆเล่น ดึงขยับมาไปเร็ว พอ